หลังจากที่ตื่นเช้ากินกาแฟเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปล่อยควายกับแม่ ส่วนพี่นนท์กับตีเล็กยังนอนยังไม่ตื่นนะคะ
นอนกรนหมด
<laughs> นอนกรนทั้งคืนเลย นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ ธรรมชาติมาก โอ้โน แดด แดดออกแล้ว ตอนนี้เราจะเดินไปบ้าน ไปบ้านเสียนิดนะคะ บ้านเจนัน เพราะว่าคอก คอกวัวคอกควายอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้เดินตามตูดแม่ไป วันนี้มาในชุดนอนคิตตี้ค่ะ <laughs> นี่ นี่ชุดไป ไปปล่อยควาย <laughs> โอ้ นี่บ่อโรงรถเขาแม่ โอ้ สุดยอดเลย อลังการมากโรงรถ
อะไรก็คือทำ
อันนี้ประตู โรงรถเจนันอลังการมาก ราคาหลักแสนเลยนะนี่ หลวงพ่อปล่อยควายแล้วได้ยินเสียงแล้ว นู่ นี่นะคะ ยามเช้าก็จะประมาณนี้
อ้าวแล้วนี่ทำไมโยนปล่อยไปแต่เช้าเลย
โอ้ พ่อขับรถไปด้วย
ไม่อันนั้น
ใคร
เออ ญาติเอง
บอ
ทำไมจะปล่อยแต่เช้าเลยวะ
คุยหน่อยมันห้องตามแม่มันติ
นี่
โอ้ระวุ่น
กินเนาะมันมันแห้งแล้วฝนมันไม่ตกอ่ะ ไม่มีหญ้ากินเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็ปล่อยก็ปล่อยมันก็ได้กินตั้งแต่ หนึ่ง
หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วเนาะ แต่ว่าวุ้นยังไม่เคยเห็นนะคะ นี่เป็นอาชีพของครอบครัวสาวนุ่นนะคะ ส่วนรถนี่ บ้านสาวนุ่นมีรถ มีรถสามคัน
มาปะ
รถคันนี้รถใครนะแม่รถพ่อบ่ สีน้ำเงินนี่ อันนี้ของใครของ
สิบโลนะ
จ้า
ของนี้
บ่ โอ้หลงคัน คันสีชมพูของพ่อบ่
สี่โล
ไปแล้ว
ปิกอัพก็รถของของประตูรถของลุงรถของลุงเองมันไปขาด ก็เอามาขับคือวัวอีก
คันนี้นะ
คันนี้ที่เอา
ไป
ขับไปก็
เหยียบเสือกกับของอ่ะ วู้ คู่อยู่วู้อหย่างคือเป็นจังซี่
แหะ มันไปหาแม่มันได้ได้เพราะ ไม่เวียมเตาใจโรเมเวีย ไอ้บ้านโจรมาเนี่ย ฮะ แหะออกไปนู่น
เอาคือได้ มันทำไมได้เข้ามาในนี้
หาที่ออกไม่เจอ
<laughs>
ลูกแม่มันออกไปข้างนอกเลยว่ะ โยมีเวียโมอัน
โอ
มาเวียคือ
้ เยอะมาก นี่ แล้วไอ้นู่นของใครแม่
นั่นแหละของลุงบ้านบ้านบ้านแม่ของ
นี่นะ อ๋อ
ที่แกคุ้น
อ๋อ นี่แกคุ้น
แกคุ้นควาย
ไอติม นี่แม่ไปไปปล่อยควายแล้ว บรรยากาศแบบนี้สุดยอดเลยนะคะ แถวบ้านวุ้นไม่มี เพราะว่าบ้านวุ้นเขาปลูกแต่สวนยางกันหมด วัวควายเขาก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ แต่แถวนี้มีแต่ทำนาแล้วก็มีวัวมีควายเนาะ นู่น พ่อไปเรียกควายแงะๆอยู่ข้างใน ทุกเช้าของแต่ละวันของครอบครัวสาวนุ่นนะคะ ถ้า ช่วง ไม่ได้ทำนา ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาควายออกมาปล่อย แล้วก็พ่อก็ต้องออกไปหาซื้อควาย ถ้าช่วงไถนาก็ อู้ แบ่งหน้าที่กันนะคะ ส่วนฟาร์มนี้นะคะ เป็นฟาร์มของญาติของสาวนุ่นนะคะ เป็นควายขุน แถวนี้เขาจะทำธุรกิจแบบนี้กันเกือบจะทุกบ้านนะคะ โอ้สุดยอดเลย เขาทำอย่างแบบมาตรฐานมากอะ น้ำมีถังน้ำข้างบน ก็มีรางหญ้า ควายขุน แล้วก็เอาไปเข้าโรงเชือดขายนะคะ อู้อย่างเยอะเลย ดูขาวุ้นพี่น้อง ติดแต่ขี้ควาย นู่นแม่ไปแล้ว เมื่อคืนนะคะ วุ้นได้ฟังพ่อกับแม่เล่าเรื่องชีวิตให้ฟัง โอ้โห แบบ วุ้นได้ฟังแล้วแบบซึ้งเลยอะ พ่อเล่าตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มทำงานแบบพ่อกับแม่ไม่มีอะไรเนาะ แต่ทุกวันนี้คือท่านมีที่นาเป็นร้อยร้อยไร่ มีธุรกิจครอบครัวที่แบบมั่นคงอะไรอย่างนี้นะ คือโอเคมากอะ วุ้นแบบอยากเอาเป็นตัวอย่างมากเลย โอ้ มันมีบ่อสระให้ควายเล่นน้ำด้วย เดี๋ยววุ้นพาขึ้นไปดู โอ้ ทำไมมันสบายแท้ควาย เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ที่ควายเล่นน้ำ นี่บ่อควายเล่นน้ำ อย่างเยอะเลย เขาก็มีที่ปล่อยด้วยว่านี่ มีทางขึ้นด้วยนะคะ นี่มีทางขึ้นด้วย ไปแล้ว คอกมาตรฐานมากดูอะ แล้วพอเวลาล่มมันก็ไปเข้าฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นตรงนี้ก็เดินเล่น เวลาตื่นมาแล้วก็มาเล่นน้ำ อันนี้เป็นควายขุน ดูอะ ตุปุตุปิเลย แม่ไปนู่นแล้วสุดยอดเลย ชีวิตแบบโอ้โหสบายอ่ะ วุ้นชอบแบบนี้แหละ นู่นพี่เนกก็ปล่อยวัวแล้วค่ะ คือตื่นเช้ามาทุกคนมีหน้าที่กันหมดเลย โอ้ยชื่นใจ ถ้าได้มาอยู่ครอบครัวนี้ สำหรับวุ้นนะ วุ้นรู้สึกอบอุ่น ทุกครั้งที่วุ้นได้มานะคะ คือวุ้นอบอุ่นมาก เหมือนเป็นอีกครอบครัวของวุ้นเลย เพราะว่าพ่อกับแม่ดีมาก เวลามาอย่างนี้ โอ้ กลัวแต่เราไม่ได้อยู่ได้กิน ทั้งๆที่เราแบบว่าเราก็รู้จักน้องเหมือนผ่านจาก YouTube เนาะ มาแล้ว อู้ มันจะชนวุ้นไหมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นวัวพี่เน็ก นู่น เจไอติม ห่วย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 อย่ามาเด้อคอยยานเด้อเด้อเด้อ มันมาแล้วพี่น้อง ไปแล้ว นู่นเจไอติมเดินตามวัว เขาจะไปไหนเนี่ย ไปแล้วค่ะ ฝั่งนู้นไปได้หรือเปล่า อูชนกันแล้ว เอาเอาเอาห่วยกูยาน <laughs> ไปแล้ว ไอติม จ๊ะเอ๋วัวปล่อยเลยบอกพี่เน้งไม่ได้ไม่ได้ผูกเชือกหรอ อ๋อ ไปแล้วนู่น ลงไปลึกๆนู่น แม่ก็ผูก ผูกไว้ตามทุ่งนา โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศ ยามเช้าที่บ้านสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ